ตอน อาการสีลัพพตปรามาส จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ 31 มกราคม 2548 ในเวลา 7:55 น.มีแสงแดดอ่อนๆผ่านเข้ามาที่หน้าต่าง ส่องมาที่กระดาษที่ผมกำลังไล่เขียนตัวอักษรอยู่นี้ณขณะนี้ผมนอนราบไปกับพื้นแล้วเขียนจดหมายนี้ให้ท่านได้อ่านกัน อีกหนึ่งสัปดาห์กระมังที่ท่านจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้ เพราะในวันนี้ ผมจำไม่ผิดจะมีจดหมายที่ผมเขียนถึงท่านเมื่อสัปดาห์ก่อนนำมาลงให้ท่านได้อ่านกัน ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมเขียนถึงท่านว่าด้วยเรื่องอะไร แต่สำหรับวันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่ผมได้รับใบปลิว ซึ่งจริงๆแล้วผมได้รับมาประมาณ2ใบปลิว มันเป็นใบปลิวที่ไม่เหมือนกัน แต่สื่อสารข้อความไปในทำนองที่เหมือนกัน คือคนบางคนที่กำลังดำรงชีวิตอยู่ในปี 2548 คนบางคนกำลังจะซวย รวมทั้งตัวผมด้วย คนที่กำลังจะซวยคือคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์ คนเหล่านี้ถ้าไม่รีบล้างซวยแล้วจะไม่มีวันเจริญได้ในปี 2548 หลายท่านอ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะงง ว่าใบปลิวนั้นน่ะบอกอะไร ใบปลิวนั้นเป็นของวัดแห่งหนึ่ง ในบ้านนี้เมืองนี้ ที่เขียนโฆษณาชวนเชื่อให้คนเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ ข้อความที่อยู่ในใบปลิวบางตอนเป็นแบบนี้ครับ ในช่วงเดือนมกราคม 2548 สินแสเทพนิมิตได้กล่าวเตือนในหนังสือพิมพ์ข่าวไทยฉบับวันที่ 1 มกราคม 2548 ว่าในปี 2548 เป็นปีระกาธาตุไม้ซึ่งชง หรือเป็นปรปักษ์กับคนเกิดปีเถาะทุกรอบอายุ แต่ที่ควรระวังให้มากเป็นพิเศษคือผู้หญิงรอบอายุ 18-19 ปี 42-43 ปีและ 55 ปี 78-79 ปี และผู้ชายรอบอายุ 18-19 ปี 42-43 ปี 66-67 ปี 78-79 ปี ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ ส่วนโหราจารย์ท่านอื่นได้ทำนายลงในหนังสือพิมพ์ตรงกันว่าดวงเมืองรัตนโกสินทร์ถูกดาวใหญ่เข้ามาโคจรทำมุมเลวร้ายที่น่าสะพรึงกลัว ดาวราหูทับราศีเมษา และดาวเสาร์ก็โคจรทำมุมทับดวงเมือง ถึงแม้จะเป็นดาวครู แต่ก็คงจะช่วยต้านสิ่งเลวร้ายลำบาก ฉะนั้นเราจึงเห็นเหตุการณ์ต่างๆช่วงนี้ไม่ส่งผลในทางที่ดี ในยามนี้จึงควรประกอบพิธีมงคลเพื่อสลายความเลวร้ายทั้งมวลให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน ฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์หรือผู้ที่เกิดปีมะต่างๆควรประกอบพิธีบูชารับพระเกศและพิธีบูชาส่งพระราหูปีระกาที่จะเคลื่อนย้ายราศีในวันที่ 12 มีนาคม 2548 เพื่อบันดาลโชคลาภเสร็จแล้วให้พระสงฆ์บังสกุลตายบังสกุลเป็นแก้เคล็ดอาถรรพ์ให้ร้ายกลายเป็นดีโชคดีตลอดปี 2548 ผมอ่านดูผ่านๆ ก็นึกสังเวชในใจ ว่าชาวพุทธเราทำไมจึงตกอยู่ในภายใต้ความงี่เง่าไร้สาระของคนหัวโล้น คนหัวโล้นที่ไม่สอนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เน้นสอนว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา คนหัวโล้นที่ไม่ยอมที่จะสอนธรรมชั้นสูง ที่จะทำให้คนกลายไปเป็นพระอรหันต์ได้ คนหัวโล้นที่ไม่ยอมบอกหรืออาจจะไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าการละสังโยชน์ข้อที่3ที่จะพาให้คนบนโลกใบนี้หลุดพ้นก็คือ การละอาการที่เป็นสีลัพพตปรามาสให้ได้ อาการสีลัพพตปรามาสคืออะไร อาการนี้คืออาการของคนลุ่มหลงงมงายเชื่อในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เชื่อในสิ่งเร้นลับที่มีอิทธิพลเหนือกว่าชีวิตเหนือกว่าสติปัญญา เชื่อว่าตัวเขาและใครๆเกิดมาภายใต้การลิขิตเกิดมาภายใต้การยอมจำนนให้กับสิ่งบางสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น มันเป็นสิ่งใดกันเล่า บ้างก็ว่าเป็นเรื่องของต้นกล้วยที่ออกหัวปลีมาซ้อนกันสองหัว บ้างก็ว่าเป็นลูกวัวที่ออกมาแล้วมีสามขา บ้างก็ว่าเป็นลูกหมูที่ออกมาแล้วมีงวงเหมือนช้าง ส่งเสียงร้องเหมือนช้างอีกต่างหาก บ้างก็ว่าเป็นคลื่นยักษ์สึนามิ บ้างก็ว่าเป็นพระสักยันต์เต็มตัวที่ดูดวงแม่นเหมือนกับตาเห็นโดยไม่เคยรู้เลยว่า พระดูดวงในครั้งโบราณกาล พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นเดรัจฉานวิชา เหล่านี้คืออาการสีลัพพตปรามาส เป็นอาการที่คนเราไม่สามารถจะอยู่ในอาการที่พึ่งพิงตัวเองได้เลย เป็นอาการที่คนเราไม่มีหลักกลมสูตรที่ใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นอาการที่คนเราได้สมัครใจที่จะกลายเป็นซาตานโดยไม่รู้ตัว อาการสีลัพพตปรามาสมักจะมาพร้อมกับอาการอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ คือ 1. มีความร้อนใจ อาการนี้เป็นอาการของสัตว์นรก 2. มีความโง่ อาการนี้เป็นอาการของสัตว์เดรัจฉาน 3. มีความหิวกระหายอยากได้รุนแรง อาการนี้เป็นอาการของเปรต 4. มีอาการวิตกกังวลหวาดระแวง อาการนี้เป็นอาการของอสุรกาย งานนี้เมื่อใครเข้าสู่พิธี ก็สามารถจะหายออกจากอาการเหล่านี้ได้ คล้ายกับการปวดหัวที่ไปกินยาพารา ยาพาราก็คือพิธีกรรม บูชารับพระเกศและส่งพระราหู งานนี้หากใครไม่เชื่อ และก็ไม่ลบหลู่ ปล่อยให้เป็นเรื่องของบัวสี่เหล่า เหล่าใดจะโผล่พ้นน้ำก็ให้เป็นไปตามกรรม เขาคนนั้นก็จะพยายามที่จะพึ่งพิงด้วยการใช้สติปัญญาเพ่งพิจารณาว่าอะไรคือความจริงบนโลกใบนี้ ซึ่งในที่สุดเขาก็จะรู้ได้ว่า ยาพาราของเขาคือปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ สามารถหยุดเหตุหยุดปัจจัยปรุงแต่งที่สร้างเรื่องที่นำความชิบหายเดินทางเข้ามาสู่ชีวิต เมื่อเขาหยุดต้นตอของเรื่องได้ ชีวิตของเขาก็เหนือดวงขึ้นมาทันที